เพชรพารวยสวัสดีซี่สู่ผู้สุขคนครับผม ลาวพัฒนาเมื่อคืนวันจันทร์ที่สี่มีนา เป็นยังไงพี่น้องเฮาสวกหมานกันมาเนาะ ลาวพัฒนาเมื่อคืนในหกตัวบนมันออกเก้าสองหาเก้าหนึ่งหาพี่น้อง สามตัวบนมันก็ออกเก้าหนึ่งหา สองตัวล่างก็คือหาเก้าเนาะพี่น้องสวกหมานกันมาเนาะ มาเบิง ของพ่อเพชร วิ่งลูดบนล่าง หนึ่งกับสองเน้นที่หนึ่งเข่าพี่น้อง สายวิ่งสายลูด เข่าหนึ่ง ส่วนจับคู่ก็มีหนึ่งสี่หนึ่งหา เข่าหนึ่งหาตรงๆพี่น้องเข่าหนึ่งหาตรงๆแต่มันแต่มาเน้นมาเด่นให้หนึ่งสี่ เข่าหนึ่งหาก็ถือว่าเข่า พี่น้องเนาะเข่าเข่าหนึ่งหาตรงๆ ตกกันกับพวกเข่าเนาะพี่น้อง เลขมันออกกันเลข ล่างมันออกหาเก้า ตัวกันตัวร่องบ่เข่า เมื่อเขาตัวเน้นจับคู่เขา หนึ่งหาตรงๆพี่น้องเคยโชคหมานกันอยู่เนาะ เอาพี่น้องท่านใดจะเข้ากลุ่มเข้าไล่ ก็ไอดีไล่มาได้เด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าพ่อพ่อแม่แม่เขาว่าเป็น ก็ให้โทรมาเบอร์นี้ก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ ก็ให้โทรมาเบอร์นี้ก็ได้ เดี๋ยวแอดเกี่ยวเข่าได้พี่น้องคิดดึงเข่าให้โทรมาเบอร์นี้แหละศูนย์เก้าสองเก้าหนึ่งแปดศูนย์ เจ็ดสามตัว อันนี้คือเบอร์โทร อันนี้ ไอ ดี ไลน์นี่ก็คือ ศูนย์แปดศูนย์แปด ห้าเจ็ดหกหกแปดศูนย์ ไอ ดี ไลน์มาได้ได้พี่น้องได้เข่าฟรีบ่ได้เสียเงินบ่ได้เสียค่าใช้จ่ายอย่าง ส่วนของสุดใจนี่ก็เข่าฟรีที่กันพี่น้องของสุดใจนี่ ศูนย์แปดสองแปดศูนย์ สี่เก้าหกหกแปดนี่ มีลาวมีห้าน้อยให้ พี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอตามนี้นะครับเด้อ บ่มีเด้อพี่น้องได้รอยเก่าๆ อันนี้ฟรี แจ้งข่าวพี่น้องกันล่วงหน้านะพี่น้องเนาะ อันนี้คิดมาให้ของมือวัน วันพุธที่ หกเด้อพี่น้องเด้อวันพุธที่หก มือวันศุกร์เป็นวันหยุดลาวพัฒนาบ่ออกเด้อพี่น้องเด้อวันศุกร์วันศุกร์ วันศุกร์ที่แปดนี่ลาวพัฒนาหยุดเด้อพี่น้องเด้อ ลาวพัฒนาวันที่แปดหยุด เป็นวันหยุด แจ้งข่าวพี่น้องวันที่แปดลาวพัฒนาไม่ออกเป็นวันหยุด อันนี้คือเป็นของวันพุธ บ่ขีดเส้นบ่ได้พี่น้องแต่ขีดเส้นอยู่ยังบ่อยากไปน้ำเส้นอยู่ ลาวพัฒนา อืม วิ่งลูดบนล่าง สอง วิ่งรูดบนล่างสองกับสาม ส่วนจับคู่ เจ็ดสอง แปดสอง เก้าสอง เจ็ดสาม แปดสาม เก้าสาม ก็มีตกกันที่เก่างวดที่แล้วว่าเขาไปเขาตกกันแล้วไปน้องเขาตัวเด่น เมื่อวันพุธ ส่วนตัวกันนี่ก็คือ ตัวกันคือสามห้า สอง สองตัวกัน ส่วนตัวกันให้เน้นสองสองแล้วพี่น้องตัวกันให้เน้นสองสอง ส่วน ส่วนจับคู่ตัวเน้นนี่ก็คือ แปดสอง คู่เดียวเม็ดเดียว เลขวิ่งรูดก็ให้เน้นที่สอง จับคู่ตัวเน้นเน้นที่แปด เอาพี่น้องแคปหน้าจอนะครับเด้อ วันพุธที่หกมีนา หกเจ็ด ลาวพัฒนาเพชรพารวย วิ่งรูดบนล่างสองกับสามเน้นที่สอง ส่วนจับคู่ก็มีเจ็ดสองแปดสองเก้าสองเจ็ดสามแปดสามเก้าสาม เน้นเม็ดเดียว ฟันธงเม็ดเดียวคือแปดสองนะพี่น้องเด้อ ส่วนตัวกันก็มี สามห้า กับสองสองตัวกันนี่ให้เน้นสองสองนะพี่น้องตัวกันนี่ ตัวกันให้เน้นสองสอง คืองวดที่แล้วนี่ก็ บ่ได้เข้าตัวเน้นนะพี่น้องจับเป็น ตัวเน้นตัวเด่นเพราะให้เน้นที่หนึ่งสี่มาออกหนึ่งห้า บ่ได้เข้าตัวเน้นแต่เลขวิ่งเข้าตัวเน้น อันนี้คือของมือวันจันทร์ เอาแคปหน้าจอตามนี้นะครับเด้อ มากระจัดขัดกระพานได้พี่น้องเด้ออันนี้คือแนวทางลาวพัฒนา วันพุธที่หกมีนาหกเจ็ด เอาคอยพี่น้องโศกๆมันๆเรื่อยๆแห้งปังๆกันก็ให้เดินต่ออีกเด้อ เอาขอบบุญขอบคุณในไลน์ครับผม ที่เขามาเบิง ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม